สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ <coughs> แอดมินก็ลงแค่รอบเดียวเนาะสูตรเม็ดเดียวนะคะ แนวทางเข้านะคะ ล่าง ห้าหนึ่งเจ็ดแปด นะคะส่วนบนก็จะเป็น แปดศูนย์เก้า นะคะ เราไม่มีเนาะหลุดนะคะ เจ็ดแปด เรามีนะคะ เจ็ดแปด แปดเจ็ด เนาะ ส่วน ห้าหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้เราเจาะไม่เข้าแต่ว่าตัวนี้เรามาเนาะพี่น้องตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ โอเคนะคะเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันนี้นะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะเราให้วิ่งก่อนเนาะ วิ่ง สี่ วิ่ง สอง วิ่ง เจ็ด นะคะ แอดมิน เด่นแปดเนาะ วันนี้ก็ชอบแปดนะคะเรามารูดแปดกันนะคะจะเป็นแปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ ลืมให้ดูพี่น้องเงินลาย ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นแปดเก้า แปดสี่ แปดเจ็ดเนาะ แล้วก็แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า